สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับพวกเราทั้งสองคนน้องปะเปียและพี่คมสันเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
สวัสดีค่ะ กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมไว้ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้เนี่ยค่ะก็ใกล้วันวาเลนไทน์เข้ามาทุกทีทุกที
เฮ้ยเปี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 ยนี่เปียกำลังจะโชว์การกินดอกกุหลาบนะเริ่มต้นรายการเลยเหรอฮะเอาเลยฮะตื่นเต้นครับกินเลยกินเลย
ค่ะ พี่ คมสัน
ทำไมฮะ
พี่ไม่เคยเข้าใจน้องเลยว่าโอ๊ยหนามว่าหนาม
นั่นไง
ที่มือ
นั่นไงก็บอกจะไปคาบไว้ทำไมฮะปะโทดอกกุหลาบน้ำก็ทิ่มปากดิครับทำทำไม
พี่ไม่เคยเข้าใจคนโสดสวยและรวยมากอย่างน้องเลยนะคะคือน้องจะบอกว่าดอกกุหลาบเนี่ยนะคะเขาเป็นสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ตัวแทนวันสำคัญของสัปดาห์นี้ไงล่ะ
วันสำคัญของสัปอ๋อวันวาเลนไทน์ไงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ใช่ไหมเปียใช่ไหม
ใช่ ใช่ <laughs> ซึ่งน้องอยากจะบอกนะคะอยากจะประกาศผ่านสื่อตรงนี้นะคะว่าน้องเนี่ยว่างมากโสดมากวันอาทิตย์นี้ใครชวนไปไหนไปได้หมด <laughs> ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์นี้ว่างเลยใช่ไหมเปีย ว่างกี่โมงฮะ
ทั้งวันค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเหมาะเลยนะคือแม่พี่เนี่ยหามานานแล้วนะแต่ตอนเช้าเนี่ยนะขออัญเชิญไปหน่อยนะที่บ้านเลยนะจะไปตัดกิ่งมะม่วงหน่อยนะแล้วตอนบ่ายนะก็ทาสีรั้วให้ใหม่หน่อยอู้ไม่มีใครว่างเลยหามาตั้งนานแล้วเปียไปหน่อยนะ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 
พี่คมสันคะ
ทำไมฮะ
วาเลนไทน์กับกิ่งมะม่วงและรั้วบ้านของพี่มันไม่ได้เข้ากันเลยนะคะทำอะไรเนี่ยดูกาลเทศะนิดนึง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นนะครับมีสิ่งที่เข้ากันและถูกกาลเทศะกับเทศกาลวันวาเลนไทน์รอคุณผู้ชมอยู่แล้วในคืนวันนี้ครับ
ค่ำคืนนี้พบกับความเจ๋งตอนรับวาเลนไทน์ด้วยความหวานของสายไหมดอกไม้ น้องลายคราม เจ้าหนูนักพับกระดาษวัยเพียง 9 ขวบ และความพลิ้วของนักมายากลระดับคาสโนวา
โอ้ยเป็นไงบอกแล้วว่าต้องเข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์เห็นไหม
เจ๋ง
แต่ก่อนที่จะไปชมความสามารถของกระบี่มือหนึ่งในคืนวันนี้ครับช่วงนี้เรานำเสนอคลิปชวนอึ้งกันก่อนครับคลิปชวนอึ้งวันนี้เป็นเรื่องของงานศิลปะครับเป็นการสร้างสรรค์ภาพเขียนระดับอมตะเลยนะครับที่มีชื่อภาพว่าโมนาลิซาครับแต่เขาจะมาสร้างด้วยการยิงตะปูฮะ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
นี่คุณผู้ชมดูตรงนี้นะฮะที่เห็นเส้นๆนั้นนะฮะนั่นคือตะปูนะครับ เขาจะเป็นเครื่องยิงตะปูแบบที่มีสายตะปูยาวๆนะทำให้สามารถยิงตะปูได้เนี่ยนะโดยไม่ต้องหยุดในการเติมตะปูทีละตัว2ตัวอย่างนี้เลย
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหม
โอ
แล้วมองไปที่แผ่นไม้ขาวๆนั่นนะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะดูเปียะดูนี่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 
้ อุ้ย โดยที่เขาไม่ได้ร่างอะไรไว้เลยเหรอคะพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขามีร่างหรือเปล่านะฮะ
ดูดิ แต่แม่นมากเลยนะ
แต่ว่าในเรื่องสัดส่วนอะไรนะสเกลเนี่ยนะแม่นยำมากๆนะครับคือภาพโมนาลิซาเนี่ยนะวาดด้วยมือเนี่ยนะยังวาดยากเลยนะแล้วลองนึกดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่ใช้เครื่องยิงตะปูนะฮะและยิงระยะไกลด้วยนะโอ้โหต้องทั้งความแม่นยำนะทั้งในเรื่องสัดส่วนอะไรเนี่ยเขาต้องเป๊ะมากๆนะฮะดูเผินๆนี่เหมือนเอาสีสเปรย์พ่นเลยนะ
ใช่ใช่แล้วที่เห็นเนี่ยนะคะเหมือนภาพเขาจะมีแบบมีเงา มีแสง มีมิติด้วยโอ้สุดยอดอ่ะโอ้โหดูสิคะ
ใกล้เสร็จแล้วนะฮะตอนนี้นะครับนี่ โอ้โห เหมือนเอา airbrush พ่นเลยนะ แล้วถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะครับว่าเขาใช้สีพ่นหรือเปล่านี่เดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะจับตาดูดีๆนะฮะลองซูมเข้าไปดูเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตะปูจริงๆครับโอ
โอ้โห้
ยเจ๋งอ่ะ
โอ้ยพี่สุดยอดมากเกิดมาเนี่ยน้องยังไม่เคยเห็นใครนะคะยิงตะปูได้เป็นเรื่องเป็นราวได้ขนาดนี้มาก่อน
ดูแบบนี้เนี่ยอยากให้เขามาโชว์ที่เมืองไทยเนอะเปียะ
โอ้ ฮะ
หรือเปียะคิดว่าเมืองไทยเนี่ยจะมีคนทำแบบนี้ได้ไหม
พี่น้องก็ไม่แน่ใจนะคะเอาอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะมีใครที่สามารถยิงตะปูได้แบบนี้นะคะแนะนำเข้ามานะคะตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะหรือว่า Facebook ของเรานะคะที่ www.facebook.com/krabitv7 ค่ะ
ถ้าเรื่องที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัส love ๆมูลค่า
3,000 บาท
3,000 บาท
ทุกคนที่เวลามายืนรอต่อแถวคิวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่หรือแล้วแต่เนี่ยจะชอบ แล้วเราจะเห็นรอยยิ้มทุกครั้งเมื่อเวลาเขาได้สายไหมออกไป
กระบี่มือหนึ่ง